ถ้ามึงยังแคร์คำคนอื่นอยู่ กูบอกตรงๆเลยนะว่า มึงไม่มีวันประสบความสำเร็จได้หรอก เพราะคนที่แม่งสำเร็จจริงๆนะแม่งต้องผ่านการโดนด่ามาเป็นพันคำ โดนสบประมาทมานับไม่ถ้วน โดนหัวเราะเยาะในวันที่ยังไม่มีเหี้ยอะไรเลย แล้วถ้ามึงเป็นคนที่พอได้ยินเสียงด่านิดเดียว ก็เริ่มลังเล พอมีคนไม่เห็นด้วยนิดหน่อย ก็ม้วนตัวถอย มึงก็เตรียมอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิตเหอะไอ้สัตว์ มึงคิดว่าคนที่แม่งเดินไปถึงฝันได้เนี่ย แม่งไม่มีใครพูดลับหลังเหรอ แม่งไม่มีใครดูถูกเหรอ แม่งมีทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่แม่งมีมากกว่าคนทั่วไปคือ แม่งไม่เคยปล่อยให้คำพูดพวกเหี้ยๆพวกนั้นมาควบคุมชีวิตแม่งได้ แม่งใช้มันเป็นเชื้อไฟ เอาไว้ผลักตัวเอง ให้ไปให้ไกลกว่าเดิม ไม่ใช่เอามาทำตัวเองหมดแรงแล้ว ก็นั่งเศร้าอยู่กับคำพูดของคนที่ไม่เคยช่วยเหี้ยอะไรในชีวิตมึงเลย คนที่แม่งประสบความสำเร็จแม่งไม่ใช่เพราะชีวิตแม่งราบรื่น แต่มันเพราะแม่งกล้าทำตามสิ่งที่ตัวเองเชื่อแม้จะมีคนด่าทั้งโลก มึงจะให้ใครก็ไม่รู้มาเป็นคนกำหนดเส้นทางชีวิตมึงหรือวะ ให้พวกที่แม่งไม่เคยเข้าใจในตัวมึงเลยมาเป็นคนตัดสินว่ามึงควรไปต่อหรือพอแค่นี้ กูถามจริง แล้วมึงจะไปไกลได้ยังไงถ้ามึงเอาคำคนอื่นมาเป็นเบรกใส่ตัวเองทุกวัน มึงต้องเข้าใจนะว่าคำพูดคนอื่นแม่งไม่ใช่กุญแจที่ไขประตูไปสู่ความสำเร็จของมึงเลย มันคือเสียงรบกวนที่แม่งจะดังอยู่ตลอดทางที่มึงเดิน แล้วถ้ามึงมัวแต่หยุดฟังทุกเสียง มึงก็ไม่มีวันเดินถึงไหนสักที ความฝันของมึงแม่งต้องใช้ใจมึง ไม่ใช่ปากคนอื่น หยุดแคร์ได้แล้วไอสัตว์เพราะแม่งไม่มีใครเข้าใจมึงเท่ามึงเองหรอก แล้วแม่งก็ไม่มีใครต้องเข้าใจด้วย เพราะคนที่สำเร็จจริงๆแม่งไม่เคยรอให้คนอื่นเข้าใจ มันแค่เดินไปให้ถึงก่อนแล้ว ค่อยปล่อยให้ผลลัพธ์แม่งพูดแทนคำอธิบายทุกอย่าง กูจะบอกอะไรให้มึงฟังนะ ทุกคนแม่งอยากสำเร็จ ทุกคนแม่งอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่แม่งไม่ใช่ทุกคนหรอกที่กล้าทำหาอะไรโดยไม่แคร์คำคนอื่น มึงเข้าใจคำว่ากล้าจริงๆไหม กล้าที่จะทำในสิ่งที่แม่งไม่มีใครเห็นด้วย กล้าที่จะลุยในทางที่แม่งไม่มีใครกล้าเดิน กล้าที่จะยืนอยู่คนเดียว โดยไม่ต้องมีเสียงเชียร์สักเสียง เพราะถ้ามึงมัวแต่แคร์ มัวแต่รอฟังคำว่า ดีแล้วเว้ย จากปากคนอื่น มึงก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าที่จริงแล้ว มึงแม่งดีพออยู่แล้ว มึงแค่อยากให้ใครสักคนมายืนยันให้เฉยๆ แล้วแบบนั้นมันเรียกว่ากล้าหรือวะ มันเรียกว่ายังผูกตัวเองไว้กับความเห็นของคนที่แม่งไม่ได้ใช้ชีวิตแทนมึงเลยสักวัน คนที่สำเร็จแม่งไม่ใช่เพราะทุกคนสนับสนุน แต่เพราะมันแม่งกล้าที่จะเชื่อเสียงในหัวตัวเองมากกว่าคำพูดเหี้ยๆที่ลอยมาจากรอบตัว แล้วมึงแม่งก็ต้องเลือกด้วยนะ ว่าจะใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นพอใจ หรือจะใช้ชีวิตเพื่อไปให้สุดในสิ่งที่มึงต้องการจริงๆ เพราะสองทางนี้แม่งไม่มีวันไปพร้อมกันได้หรอก จำคำกูไว้นะมึง มึงมีเวลาในชีวิตแค่ไม่กี่ปี แล้วแม่งโคตรเสียเวลาถ้ามึงเอาเหล่าแม่งไปหมดกับการแคร์คำพูดคนที่แม่งไม่ช่วยให้มึงดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้ามึงยังไม่กล้าปิดหูปิดใจจากเสียงคนอื่น มึงก็อย่าหวังเลยว่ามึงจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดๆ มึงอยากสำเร็จจริงไหมวะ ถ้าจริงก็เลิกแคร์เสียงรอบข้างแล้วโฟกัสเสียงในหัวมึงให้ชัด แล้วมึงจะเห็นเลยว่า แม่งไม่มีคำวิจารณ์ไหนสำคัญเท่าการลงมือทำของมึงเองเลย แล้วกูจะบอกให้ชัดๆเลยนะมึง ถ้ามึงยังต้องรอให้ใครมาเห็นด้วยก่อนมึงจะเริ่ม ถ้ามึงยังต้องการคำชมคำยอมรับคำว่า เก่งนะเว้ย ถึงจะมีแรงทำอะไรสักอย่าง งั้นมึงก็อยู่ตรงนี้ไปเถอะอยู่กับความฝันในหัวที่แม่งไม่มีวันเป็นจริง เพราะโลกแม่งไม่เคยให้รางวัลกับคนที่ต้องรอให้ทุกคนเห็นดีเห็นงามก่อน โลกแม่งให้รางวัลกับคนที่กล้า เชื่อในตัวเอง ตอนที่แม่งไม่มีใครเชื่อเลยต่างหาก มึงลองคิดดูดีๆนะ ทุกคนแม่งก็มีปากแล้ว แม่งก็พร้อมจะพูดอยู่เสมอว่ามึงควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ทั้งที่แม่งไม่เคยใช้ชีวิตแทนมึงเลยสักวินาทีเดียว มึงจะให้พวกแม่งมามีอำนาจในชีวิต มึงทำไมวะ แล้วแม่งก็แปลกดีนะ เวลามึงเริ่มต้น มึงล้มมึงผิดพลาด คนพวกนั้นแม่งจะโคตรเสียงดังเลยเว้ย แต่ถ้าวันไหนมึงสำเร็จขึ้นมา แม่งเงียบเป็นหมาหงอยหมดทุกตัว คนที่แม่งประสบความสำเร็จ แม่งไม่ได้เดินผ่านคำชมมาหรอกนะเว้ย แม่งเดินผ่านคำด่าคำหัวเราะคำสบประมาทมาทั้งนั้น แล้วก็ไม่ได้สนเหี้ยอะไรเลยทั้งนั้น เพราะแม่งรู้ว่าเป้าหมายแม่งใหญ่กว่าเสียงเห่าของพวกไร้ค่า แล้วมึงล่ะ มึงพร้อมจะเดินผ่านเสียงพวกนั้นได้หรือยัง หรือมึงจะหยุดทุกครั้งที่มีใครพูดว่ามึงยังไม่ดีพอ ความฝันแม่งไม่ใช่ของเล่น ความสำเร็จแม่งไม่ใช่ของขวัญวันเกิด แต่มันคือของรางวัลสำหรับ ไอ้เหี้ยที่ทนเสียงด่าได้ทนความเหงา ได้ทนความผิดพลาดได้แล้ว ไม่ถอยสักที เท่านั้น มึงอยากได้มันไหม ถ้าอยาก มึงต้องกล้าหูหนวกไปเลยกับคำคนอื่น และวันไหนที่มึงไม่แคร์เสียงข้างนอกอีกต่อไป วันนั้นแหละมึงจะได้ยินเสียงตัวเองชัดที่สุด แล้วเสียงนั่นแหละ ที่จะพามึงไปถึงที่ที่แม่งไม่มีใครตามมึงทันอีกแล้ว